สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เวลาทุ่ม ยี่สิบเก้า นาทีนะครับ เรากำลังรอตัวเลข Nonfarm กันอยู่นะครับผม ผมนะครับประสินวิระไพศาลกิจนะครับผม ไอ วี Market Limited หรือ Star Trade นะครับหมายเลข Account เลขที่ สองศูนย์สามสามแปดเจ็ดสี่ ไปเรามาดูกราฟกันเลยครับ ตอนนี้นะครับกราฟราคาทองคำอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดแปดแปดจุดห้าหนึ่ง นะครับ ก่อนช่วงนี้สักประมาณสักครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยกราฟนะครับค่อยๆทยอยไต่ระดับแข็งค่าขึ้นนะครับ แต่ผมเชื่อว่าตัวเลขออกมาเนี่ยนะครับ Nonfarm คราวนี้ต้องออกมาดีกว่าคาดการณ์นะครับ เพราะว่าเป็นตัวเลขของเดือนที่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเลขของเดือนนี้หรือเดือนหน้าเนี่ยอาจจะออกมาไม่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดออกมาดีนะครับตัวเลขออกมาดีกว่าคาดการณ์เนี่ยนะครับจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยนะครับแข็งค่าขึ้นแล้วก็ทองก็จะอ่อนค่าลงนะครับขอให้ตัวเลขออกมาดีนะครับตามที่ออกมาเป็นไงครับทุ่มสามสิบออกมาไหลลงแล้วแปลว่าตัวเลขต้องออกมาดี ตัวเลข investing ไม่ออกนะครับผมเปิดมือไปหนึ่งไม้ละเปิดมือไปหนึ่งไม้ไหลลงมาแล้วไหลลงมาแล้ว ตัวเลขออกมายังยังไม่ออกอีกไหลลงมาไหลลงมาหรือมันกระชากลงมาเพื่อเด้งขึ้นไปใหม่ครับตัวเลขออกมาตัวเลขออกมาดีครับออกมาดีมากด้วยนะครับออกมาดีมากกว่าที่คาดการณ์อีกงั้นทองต้องลงนะครับตามที่คาดการณ์ไว้เลยโอ้โหนี่ตื่นเต้นเลยนะครับเนี่ย ไหลลงมานะครับ ดูที่ว่าจะผ่านด่าน หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ ได้หรือไม่นะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ นะครับถ้าผ่าน หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ ก็จะไหลลงมายาวแต่คิดว่าไม่น่าจะผ่าน หนึ่งเจ็ดหกห้า นะครับไม่น่าจะผ่าน หนึ่งเจ็ดหกห้า เพราะ หนึ่งเจ็ดหกห้า เป็นแนวต้านสำคัญ time frame ดี หนึ่ง นะครับผมไหลลงมาครับไหลลงมาครับทุ่มสามสิบทุ่มสามสิบไหลลงมาครับเป็นไงครับตัวเลขโอ้โหเริ่มบวกแล้วครับฝั่ง sell เริ่มบวกแล้วครับฝั่ง sell ถ้าเกิดลงมาถึง หนึ่งเจ็ดหกห้า เนี่ยคำนวณแล้วเนี่ยน่าจะได้กำไรประมาณ สี่ห้าร้อย หกร้อย เหรียญนะครับเต็มที่ไม่เกินพันเหรียญผมอาจจะออกมืออีกสักไม้สองไม้เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนเดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนนะครับ ผมจะอัดคลิปประมาณสักห้านาทีนะครับผมถ้าคลิปยาวเนี่ยเดี๋ยวมันจะโหลดลง Facebook ลำบากนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆตามจบคลิปแล้วก็ไปตามดูใน Facebook ว่าผลประกอบการเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ถ้าเกิดไหลลงมาเนี่ยนะครับผมมีไม้ buy limit เนี่ยวางตามแนวรับต่างๆที่ผมเชื่อว่าเป็นแนวรับที่สำคัญนะครับวางไว้นะครับแล้วก็กินฝั่ง sell เสร็จนะครับเราจะรอฝั่ง buy รอบหน้าเพราะผมเชื่อว่าสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียยูเครนแล้วก็ล่าสุดเลยนะครับ ความเครียดระหว่าง <coughs> เกาะไต้หวันนะครับผมระหว่างระหว่างจีนกับอเมริกาก็จะส่งผลให้ตลาดเนี่ยมีความกังวลนะครับผมแล้วก็ เงินเฟ้อได้ผ่านจุดสุดไปแล้วนะครับแล้วทำให้เศรษฐกิจถดถอยของตอนนี้นะครับก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองนะครับมีโอกาสแข็งค่าขึ้นไหนดูครับเป็นไงครับจด buy stop ไว้ buy stop ไว้จะผ่านหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกไหมผ่านหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกมาเลยผ่านลงมาผ่านลงมานะครับทุ่มสามสิบเอ็ดนะครับทุ่มสามสิบเอ็ดผ่านลงมา ตรวจดูไม้สิตรวจดูไม้สิโอเคโอเคเดี๋ยวถ้าเกิดผ่านหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกมาได้หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่มาได้เนี่ยผมอาจจะออกไม้เอ่อ sell limit อีกสักไม้สองไม้นะครับผมเก็บกำไรช่วงสั้นๆนะครับถ้าผ่านหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่มาได้ถ้าผ่านหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่มาได้ ทุ่มสามสิบสองทุ่มสามสิบสองเหลือสามนาทีนะครับสำหรับการอัดคลิปนะครับแล้วเพื่อนๆไปตามผลประกอบการเนี่ยได้ที่ Facebook ผมนะครับหรือว่าช่อง YouTube นะครับภาสินเบอร์นะครับผมนะครับ ลงมาลงมาลงมานะครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ละเดี๋ยววันจันทร์ผมจะเริ่มเดินทางไปเชียงใหม่นะครับผมนะครับก็เดินกำไรที่ได้มารอบที่แล้วก็ไปทำธุระด้วยแล้วก็ไปพักผ่อนช่วงช่วง วันพักผ่อนด้วยจะเริ่มไปเดินทางวันจันทร์ครับเสาร์อาทิตย์ไม่ไปครับคนเยอะไปวันธรรมดานะครับเราเลือกเที่ยวได้ก็จะเริ่มเทรดนะครับในช่วงสัปดาห์หน้าแล้วก็ไปพักผ่อนที่เชียงใหม่กันด้วยติดตามดูคลิปการการเทรดไปเที่ยวไปผมได้นะครับผมเป็นไงกำไรเป็นไงมาแล้วครับมาแล้วครับสี sell ฝั่ง sell ฟ้าทุกไม้นะครับฝั่ง sell บวกทุกไม้ครับผมฝั่ง buy ก็ติดลบไปออก ศูนย์จุดศูนย์ห้า ไม้ sell นะครับเปิดมือไปอีกนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับก็คุมนะครับอย่า over lot over trade นะครับผมของผมเนี่ยเล่นสองฝั่งเลยนะครับบางทีการออกไม้อีกฝั่งนึงเนี่ยเพื่อเป็นการ balance lot size ไว้นะครับตอนนี้ระดับหลักประกันก็ สามหมื่น กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ Equity เก้าพันแปดร้อย นะครับหลักประกันที่เหลือ เก้าพันแปดร้อย สบายสบายครับผม สบายสบายครับผมกำไรตอนนี้ก็ค่อยๆไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับนะครับมีไม้ buy limit มีไม้ sell limit อยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวค่อยๆขัดออกไปทีละไม้ทีละไม้นะครับเกี่ยวให้ติดเกี่ยวให้ติดครับ กำไรไปเรื่อยๆครับกราฟยังสวิงอยู่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ นะครับจะผ่านด่านนี้ไหมนะครับจะผ่านด่านนี้ไหมทุ่มสามสิบสามทุ่มสามสิบสามครับเพื่อนๆโอ้ย ตื่นเต้นนี่อากาศก็ที่ภาคเหนืออากาศค่อนข้างเย็นครับฝนตกทั้งวันครับผมอากาศเปลี่ยนแปลงนี่ก็เพิ่งหายอ่าเป็นเป็นแพ้อากาศมาครับฟุดฟัดฟุดฟัดครับ <coughs> ก็จะเสียงภาคก็จะแปลกๆหน่อยนะครับผม ไปเรื่อยๆครับทุ่มสามสิบสามเลขหนึ่งนาทีนะครับดูกราฟซิไหลลงมาหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ทะลุมาแล้วครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ทะลุมาแล้วนะครับจะผ่านหนึ่งเจ็ดหกห้าได้ไหมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามตอนนี้ลงมาที่เจ็ดเจ็ดสามเคยแตะลึกสุดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามจะผ่านได้ไหมจะผ่านได้ไหมเดี๋ยวไปลุ้นกันขอเพื่อนๆนะครับที่เทรดถูกทางนะครับโชคดีใครเทรดผิดทางก็ไม่เป็นไรครับการเทรดนะครับถ้าเกิดเราเทรดผิดทางก็ส่วนใหญ่จะผิดทางเราต้องมีวิชารักษาพอร์ตนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างที่จะ ที่จะพูดง่ายๆผมถนัดอะพูดง่ายๆนะครับวิธีแก้พอร์ตวิธีรักษาพอร์ตนะครับถ้าคุณรักษาพอร์ตที่อยู่รอดได้นะครับกำไรจะตามมาเองนะครับกำไรจะตามมาเองเพราะฉะนั้นนะครับบางคนบอกวางแผนจะรักษาพอร์ตทำไมก็ทำให้กำไรคือคุณครับการทำกำไรเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะในหนึ่งร้อยคนในตลาดนี้นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เทรดเสีย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เทรดเสียนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เทรดได้และมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับที่เป็นผู้ชนะตลอดกาลคือพวกเซียนนะครับพวกนักเทรดสถาบันมีทั้งเงินมีทั้งความรู้มีทั้ง connection มีทั้งข่าววงในเพราะฉะนั้นเราสู้เขาลำบากครับเพราะฉะนั้นเรากลับผิดพลาดได้ครับแต่ผิดพลาดแล้วเราจะแก้พอร์ตยังไงจะรักษาพอร์ตยังไงกำไรเป็นไงครับกำไรไหลลงมาแล้วครับไหลลงมาแล้วครับจะได้ถึงห้าร้อยเหรียญไหมจะได้ถึงห้าร้อยเหรียญไหมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมนะครับประสิทธิ์วิทยาภาษาอังกฤษ ไอ วี Market นะครับติดตามกันใน Facebook ต่อสวัสดีครับผม